สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไม่จอยคอปเตอร์ฟาดแรงกลิ่นกัญชาลอยฟุ้งทั่วคอนเสิร์ต coldplay จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคอนเสิร์ตที่แฟนชาวไทยตั้งตารอของวงดนตรีระดับโลก coldplay สร้างความประทับใจสุดตราตรึงให้คอเพลงอย่างมากทว่าล่าสุดศิลปินหนุ่มคอปเตอร์ภานุวัฒน์เกิดทองทวีออกมาโพสต์อีกมุมของคอนเสิร์ตที่ตนพบเจอผ่านทาง X หลังเข้าร่วมชมคอนเสิร์ตระบุว่าวันนี้ผมไปดูคอนเสิร์ต coldplay มาครับบอกตามตรงว่าไม่จอยจอยได้นิดเดียวก็รู้สึกเซ็งสุดๆพร้อมฟาดแรงว่ากัญชามันเสรีจนใช้สันทนาการกันได้อย่างไม่ต้องเกรงใจชาวบ้านกันเลยหรือไงครับเอาตั้งแต่เดินเข้ารั้วราชมังกลิ่นก็ลอยฟุ้งแล้วระหว่างทางเดินไปเข้าสเตเดียมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงระบุอีกว่าระหว่างการแสดงขณะผมนั่งอยู่อัฒจันทร์ชั้นสามบนดอยที่เป็นบัตรนั่งยังมีกลิ่นการใช้กัญชาลอยคุ้งมาเป็นระลอก สี่ถึงห้า ครั้งได้ซึ่งมันทำให้ผมหมดอารมณ์ที่จะสนุกกับคอนเสิร์ตเลยผมลุกไปเข้าห้องน้ำก็ยังเจอคนใช้ซึ่งผมก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเดินหนีจริงๆคอนเสิร์ตดีมากนะครับทั้งแสงสีเสียงแต่ดันมีเรื่องแบบนี้มาทำให้หงุดหงิดใจเสียทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายครับผมตั้งคำถามจริงๆนะเมื่อไหร่มันจะถูกควบคุมการใช้อย่างจริงจังสักทีสังคมบ้านเรามันไร้คุณภาพขนาดนั้นเลยเหรอครับกลายเป็นว่า Destination for สายเขียวไปแล้วใช้กันทั้งคนท้องที่ทั้งนักท่องเที่ยวในระหว่างพวกคุณเพลิดเพลินกับกัญชาในที่สาธารณะไม่ใช่ว่าคุณจะเพลิดเพลินไปกับคุณนะครับอย่างน้อยก็มีผมคนหนึ่งแหละที่เป็นทุกข์สุดๆพร้อมฝากปัญหาดังกล่าวถึงนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขชลน่านศรีแก้วให้ใส่ใจเรื่องดังกล่าวพร้อมทิ้งท้ายว่าบรรยากาศในสังคมเขียวไปหมดแล้วครับท่ามกลางโลกโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นอาทิปกติการสูบบุหรี่ในที่สาธารณะก็ว่าแย่แล้วนี่กัญชาเลยมันไม่ได้เท่มันแย่คนไม่สูบไม่มีใครชอบควันมือสองคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงเตอร์คือเราได้กลิ่นแบบปวดหัวมากคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขวดน้ำเอาเข้าไม่ได้นะแต่กัญชาเอ่ยบุหรี่ไฟฟ้าเอ่ยเต็มสนามไปหมดงงคนตรวจในหลายๆมิติคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าจริงมากแต่แปลกเนาะที่บางคนมองว่ามันดูเท่ทั้งๆที่มันสร้างความอึดอัดให้คนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ